เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดต ผลการประชุมนมข.หลังจากที่อนุมัติเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีตรวจสอบสถานะของชาวนากันนะคะ ผลการประชุมนบข.ล่าสุดอนุมัติเงินเยียวยาข้าวนาปลังและนาปีไร่ละ หนึ่งพัน บาทในที่สุดนะคะ คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ก็ได้มีมติเห็นชอบไปเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา โครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและนาปลังแก่ชาวนาวงเงินกว่า สี่หมื่น ล้านบาท โดยแบ่งเป็นโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับนาปลัง ไม่เกิน สิบ ไร่ จ่ายสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะมาดูวงเงินเยียวยาข้าวนาปลังและนาปี และจำนวนเกษตรกรที่จะได้รับนะคะ วงเงินมากกว่า สี่หมื่น ล้านบาท โดยแบ่งเป็นโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับนาปลัง ไม่เกิน สิบ ไร่ จ่ายสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร แปดจุดห้า แสนครัวเรือน ใช้เงินงบประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท นอกจากนี้นะคะ ที่ประชุมนบข.ยังเห็นชอบโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต หกแปดทับหกเก้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงินรวม สามจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท มาดูขั้นตอนอนุมัติเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาท รอวันจ่ายเงินนะคะ หลังจากผลประชุมนบข.ล่าสุดมีมติอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาท โดยจ่ายให้ข้าวนาปลังก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ต่อจากนั้น นำผลประชุมนบข.นำเสนอให้ครม.คณะรัฐมนตรีอนุมัติอย่างเป็นทางการ แล้วภายในสัปดาห์หน้าต่อจากนั้นรอวันประกาศจ่ายเงินอย่างเป็นทางการ คาดว่าจะได้รับเงินภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็ต้องรอกำหนดวันจ่ายเงินที่แน่ชัดอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูวิธีตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกร เกษตรกรตรวจสอบสถานะเกษตรกรออนไลน์ผ่าน e-form ได้ที่เว็บไซต์ e farmer dot d o a e dot g o dot t h โดยทำตามขั้นตอนง่ายๆนะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ สอง ไปที่กล่องสีเขียวบนหน้าจอด้านขวามือเลือกตรวจสอบ สาม กรอกข้อมูลตามหน้าเว็บไซต์ที่แนะนำเรานะคะ ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ระบุเลขหลังบัตรประชาชนจากนั้นก็เลือกตรวจสอบ ระบบก็จะแสดงข้อมูลสถานะโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า นะคะ ท้ายสุดมาดูวิธีรับเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาทผ่านช่องทางไหนบ้างนะคะ เมื่อครม.อนุมัติเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาท วงเงินที่จะใช้ใช้เงินจากมาตรา ยี่ ยี่สิบแปด โดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสออกให้ก่อน ต่อจากนั้นธกสจะดำเนินการส่งรายชื่อเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ โดยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปลังก็จะได้รับสิทธิ์เป็นกลุ่มแรกนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาทได้เว็บไซต์ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รวมถึงทางแอปพลิเคชันธกส บี เอ เอ ซี Mobile บัตร เอ ที เอ็ม การปรับสมุดเงินฝากที่ธนาคาร และ เอส เอ็ม เอส Alerts นะคะ ในส่วนของเว็บไซต์ ลิงก์แอดจะแปะไว้ใต้คลิป อย่าลืมนะคะ อยู่ใต้คลิปด้านล่างจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ อัปเดต สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด